วันนี้แขจะพาทุกคนมานั่งรถไฟโบราณ
ที่นี่มีชื่อว่า Schynige Platte เป็นยอดเขา unseen ที่คนไม่ค่อยรู้จักกัน
รถไฟโบราณน่ารักมาก
เพราะที่นี่นะคะตั้งอยู่ใจกลางแหล่งท่องเที่ยวหลักที่เมืองอินทราเคนเพราะส่วนมากนะคะ คนที่มาอินทราเคนเนี่ยเขาก็จะไปขึ้นยุงฟราวยอร์กกรินเดลวาลหรือถ้าอยากนั่งรถไฟไต่เขานะคะ เขาก็จะเลือกไปขึ้นที่เบรียนโรทอนเป็นรถไฟหัวรถจักรไอน้ำแต่ช่วงนี้เขาปิดค่ะแขกก็เลยมาขึ้นที่นี่เหมือนกัน โดยที่นี่นะคะจะมีความสูงจากระดับน้ำทะเลอยู่ที่ 1,967 เมตร เป็นเขาที่ไม่ได้สูงมากแต่บรรยากาศดีสุดๆ ยอดเขาที่นี่นะคะ จะเปิดให้บริการเฉพาะช่วงหน้าร้อน จะเปิดประมาณต้นเดือนพฤษภานะคะ ไปจนถึงวันที่ 20 ตุลาในปีนี้ เพราะฉะนั้นใครที่จะมาเที่ยวสวิตช่วงตุลานี้รีบมากันเลยค่ะ ซึ่งวิธีเดินทางมาที่นี่ก็ง่ายมากๆนะคะ ให้เราเริ่มต้นจากสถานีอินเทอร์ลาเคนออสนั่งรถไฟแค่ 4 นาทีนะคะ มาถึงสถานีรถไฟวิดเดอร์วิวจากนั้นนะคะก็มาซื้อตั๋วที่หน้าสถานี ราคาเต็มนะคะจะอยู่ที่ 64 ฟรังก์ถ้ามีสวิสพาสก็จะลดได้ 50%โดยรถไฟนะคะจะออกทุก 40 นาที แล้วใช้เวลาวิ่งไปข้างบนเนี่ยประมาณ 55 นาที และนี่ก็คือหน้าตาของรถไฟที่เราจะขึ้นค่ะ จะเป็นรถไฟหัวรถจักรไอน้ำแบบโบราณ สร้างขึ้นตั้งแต่ปี 1894 นะคะ นับมาถึงปัจจุบันนี้ก็ประมาณ 130 ปีแล้ว
ถ้าใครมาเที่ยวสวิตช่วงนี้ก็อย่าลืมมาขึ้นกันด้วยนะจ้า วิวสวยมาก
และสิ่งที่แขชอบมากที่สุดนะคะ คือประตูเนี่ยเราสามารถดึงลงมาได้ และเราก็จะสามารถมองเห็นวิวสวยๆแบบนี้ ถ่ายรูปออกมาก็ไม่ติดกระจกด้วย และถ้าถามแขนะคะว่าเราควรจะนั่งรถไฟทางไหนดีนะคะ จะได้เห็นวิวสวยๆให้เรานั่งฝั่งเดียวกับทางขึ้นเลยค่ะ แต่จริงๆมันก็สวยทั้งสองด้านนะ แต่ข้อดีของฝั่งนี้นะคะ คือเราจะมองเห็นเทือกเขาแบบใกล้ๆเรา แล้วก็ถ้าตอนที่มีหิมะเนี่ยมันก็จะสวยงามแบบนี้เลย และแนะนำให้นั่งต้นหรือว่าปลายนะคะ เราจะได้ถ่ายรูปรถไฟโค้งๆสวยๆแบบนี้ ซึ่งวิวระหว่างสองข้างทางที่เราขึ้นไปนะคะ เราก็จะมองเห็นทะเลสาบเรียนทะเลสาบทูน และก็เห็นวิวเมืองนะคะ อินทราเคนเลาทูมเนินเป็นอะไรที่สวยงามสุดๆเลย และถ้าใครอยากเห็นบรรยากาศน่ารักน่ารักนะคะ ให้มาช่วง 11 โมงถึงบ่าย 2โดยจะมีคนสวิตนะคะ ใส่ชุดโบราณ แล้วก็มีการเป่าเครื่องดนตรี เราก็จะได้ฟังเสียงนะคะเอาฟอนไปทั่วภูเขา เป็นบรรยากาศที่น่ารักแล้วก็โรแมนติกมากๆ โดยข้างบนนะคะ ก็จะมีจุดให้เราได้ถ่ายรูปเยอะมากๆ โดยข้างบนนะคะ ก็จะมีกรอบรูปขนาดใหญ่นะคะ ให้คนขึ้นไปถ่ายรูป
เอาเป็นว่าใครมาขึ้นยอดเขา Schynige Platte นะคะ ต้องมาถ่ายรูปที่มุมนี้ ถ้าใครมีเวลานะคะ แขกก็แนะนำให้เดินเล่นรอบๆเลยนะคะ เพราะมีจุดชมวิวเยอะมากๆ และที่นี่นะคะก็ยังมีสนามเด็กเล่น เหมาะสำหรับใครนะคะที่มาเป็นครอบครัว รับรองว่าเด็กไม่เหงา
และสิ่งที่แขชอบมากที่สุดของที่นี่คือร้านอาหารแบบพาโนรามา
ที่ทำให้เราได้ทานอาหารไปกับเทือกเขาแอลป์แบบใกล้ๆ
ซึ่งอาหารที่แนะนำว่าต้องลองมาทานที่นี่เลยก็คือฟองดูชีสนี่น่าจะเป็นฟองดูอีกสถานที่หนึ่งที่แขบอกเลยว่ารสชาติดีแล้วก็ไม่เค็มเลยค่ะ แนะนำให้มาทานฟองดูนะคะ แล้วมีวิวฉากหลังเป็นภูเขาหิมะสวยๆแบบนี้ และเมนูส่วนใหญ่นะคะ ก็จะเป็นอาหารสวิตแบบท้องถิ่น เป็นหนึ่งในร้านอาหารที่แขบอกเลยว่ารสชาติดีมากๆ แนะนำให้มาลองค่ะ และใครที่อยากดื่มด่ำกับธรรมชาตินะคะ แนะนำให้มาพัก hotel ที่นี่นะคะ ซึ่งมีอายุเก่าแก่กว่า100 ปีเลย ซึ่งจุดเด่นของโรงแรมนี้นะคะ นอกจากเทือกเขาจะสวยงามแล้วเขายังมีอ่างให้เราแช่น้ำร้อนแล้วก็ดูวิวสวยๆ เอาเป็นว่าใครอยากมาสัมผัสบรรยากาศแบบสวีทสวีทนะคะ แขแนะนำให้มาที่นี่เลย รับรองว่าไม่ผิดหวังแน่นอนค่ะ